วิ่งห่อตะบึง ไปจนถึงฝั่งฝัน อุ่นวัฒนธรรม ตามเส้นทางรายวัน ของรถไฟฝัน ยันสถานีสุดท้าย อุ่นวัฒนธรรม ตามเส้นทางรายวัน ของรถไฟฝัน ยันสถานีสุดท้าย รอยยิ้มพริ้มพราย รายทางข้างสถานี ผู้คนมากมี สุขีดีอกดีใจ พืชพันธุ์ขันแข่ง แบ่งปันเรื่องราวเก่าใหม่ จนขบวนสุดท้าย ในเส้นทางสัญจร เริ่มจากคุนหมิง ไหลดิ่ง12 ปันนา ผ่านเมืองพม่า หลวงน้ำทาวันก่อน เข้าหลวงพระบาง บนเส้นทางแรมรอน ก่อนจะถึงหมอน สุดท้ายในนครเวียงจันทร์ วัฒนธรรมนำทาง จีนพม่าลาวไทย ล้วนแล้วหมุดหมาย ภายในใจไม่หวั่น ความรักสามัคคี มีแล้วเราแบ่งปัน จับมือกันมั่น ยันมาถึงฝั่งไทย ความรักสามัคคี มีแล้วเราแบ่งปัน จับมือกันมั่น ยันมาถึงฝั่งไทย บ้านพี่เมืองน้อง ต้องตั้งใจแน่วแน่ โดยสารเผื่อแผ่ แม้จะเป็นหมอนใหม่ ขบวนชีวิต ติดตามขบวนหัวใจ จีนพม่าลาวไทย เราจะไม่ทิ้งกัน ขบวนชีวิต ติดตามขบวนหัวใจ จีนพม่าลาวไทย เราจะไม่ทิ้งกัน ขบวนเหล็กไหล ขบวนเหล็กไหล รถไฟไหลถึงจุดหมาย พี่น้องลาวไทย ภายในใจรักมั่น น้ำใจงดงาม ข้ามสถานีแห่งฝัน ผ่านภูผาชัน เรารักกันด้วยใจ น้ำใจงดงาม ข้ามสถานียืนยัน ผ่านภูผาชัน เรารักกันด้วยหัวใจ มันยืนครับ
ขอเสียงปรบมือครับอาจารย์ประทีปแซมไพรกระบวนสุดท้ายในคืนที่เยี่ยมงาม